รักแร้ขาว กลิ่นหอมหอม มั่นใจตลอดทั้งวันด้วยโรลออนระงับกลิ่นใต้วงแขน Chaisiri แบรนด์ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็มาพบกับอ้อยอีกแล้วนะคะ ใครที่แบบว่าเฮ้ยฉันไม่มั่นใจเลยเวลายกแขนขึ้นแบบเนี้ย โอ้ยกลิ่นเตา กลิ่นเหม็นมาก ไม่กล้าใส่เกาะอก ไม่กล้าใส่สายเดี่ยว เพราะว่าเวลาที่เรายกแขนขึ้นแบบนี้ หือ รักแร้ดำ คือจะบอกว่าไม่มั่นใจเลยนะคะ หมดปัญหาเหล่านี้ไปได้เลย เพราะว่าวันนี้นะคะ อ้อยมีโรลออนตัวหนึ่งนะคะ ที่อยากจะมาแนะนำ รับรองเลยว่าถ้าใครได้ใช้แล้วจะหลงรักแล้วก็ชอบมากๆเลยนะคะ กับแบรนด์นี้เลยนะคะ เป็นโรลออนระงับกลิ่นใต้วงแขนของทางแบรนด์ Chaisiri แบรนด์ ซึ่งอ้อยใช้เป็นประจำนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นสูตรใหม่นะคะ เป็นสูตรตัวใหม่ก็คือสูตร 7 เป็นสีน้ำเงิน เป็นกลิ่นแป้งเด็กนะคะ อ้อยขอบอกเลยนะว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่แบบว่าหอมมาก หอมนานนาน กลิ่นนุ่มนวลน่ารักน่ากอดเหมือนกลิ่นตัวเด็กทุกคนค่ะ เจ้าตัวนี้ช่วยระงับกลิ่นตัว ช่วยลดเหงื่อได้แบบดีมากๆเลย อยู่ได้นานถึง 48 ชั่วโมง และที่สำคัญนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ เพราะฉะนั้นใช้แล้วรับรองเลยว่ารักแร้ของคุณไม่ดำ 100% นะคะ แล้วก็แห้งไวมากๆ ไม่เป็นคราบเหลืองนะคะ ซึ่งมันเหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่แบบว่าผิวแพ้ง่ายหรือว่าผิวบอบบาง เรียกได้ว่าระงับกลิ่นพร้อมบำรุง ใครที่ใช้ตัวไหนมาแล้วไม่เห็นผล ลองตัวไหนมาแล้วเอาไม่อยู่ รักแร้ดำยังมีกลิ่นยกขึ้นแบบนี้แล้วไม่มั่นใจ มาลองตัวนี้นะ มาลองตัวนี้เลย จะบอกว่ามันดีมาก เด็ดมากๆ หอมมากๆ รักแร้ของคุณไม่ดำอย่างแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจหลักของเขาเลยนะคะ Chaisiri Official นะคะ ในราคาเพียง 150 บาท ทุกคนคะ มันถูกมาก 150 บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ราคาที่ลาวก็ 50,000 กีบ ใช้ได้นาน 2-3 เดือน คุ้มมาก คุ้มมากๆ กลิ่นตัวหนักแค่ไหนก็เอาอยู่ รักแร้ไม่ดำนะจ๊ะ นี่เลย โรลออน Chaisiri เอาอยู่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ลองอยากให้ลอง แล้วคุณจะชอบ แล้วคุณก็จะหลงรัก สูตรนี้นะ หอมมาก หอมมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย